When you've got what you want, maybe I should start over. There's nothing left to want.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นค่ะ ใครได้เอกสารแล้วเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าจะนำส่งครูในตอนที่เปิดภาคเรียนมาค่ะ บทที่ 3 ที่เราจะเรียนก็คือเรื่องกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น เรื่องที่ 1 คู่อันดับและกราฟของคู่อันดับ 1.1 คู่อันดับ มาดูคำว่าคู่อันดับนะคะว่าหมายความว่าอะไร คู่อันดับเขาบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณที่แสดงการจับคู่ของสมาชิก 2 กลุ่ม แปลว่าเราจะมีสมาชิกอยู่2พวก แล้วเราก็แมทกันจับคู่กันระหว่าง2พวก โดยสามารถแสดงในรูปตารางก็ได้ ตารางได้ จับคู่ในรูปตารางก็ได้ แผนภาพก็คือเป็นรูปภาพมาให้แล้วเราก็แมทรูปภาพกัน จับคู่รูปภาพกัน คู่อันดับรวมทั้งแสดงด้วยกราฟเส้นกราฟนี่เห็นไหมเราจะเรียนเรื่องนี้ โดยทั่วไปใช้สัญลักษณ์ x y แทนคู่อันดับ x และ y โดย x เป็นสมาชิกตัวที่ 1 ของคู่อันดับ แปลว่าตัวหน้าเนี่ยคือ x และ y เป็นสมาชิกตัวที่ 2 ของคู่อันดับ แปลว่าตัวหลังเนี่ยตัวที่ 2 ก็คือ y โดยที่วงเล็บ AB แบบนี้เขาอ่านว่าคู่อันดับ AB เขาบอกว่าถ้าคู่อันดับ AB เนี่ยเท่ากับคู่อันดับ CD 2 คู่อันดับนี้เท่ากัน ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับ C B เท่ากับ D ตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า ตัวหลังเท่ากับตัวหลัง ทั้งคู่นี้ไม่สามารถสลับสมาชิกภายในคู่อันดับได้ เพราะการสลับสมาชิกของคู่อันดับจะทำให้เกิดการเปลี่ยนความหมาย หมายความว่าถ้า A กับ B เนี่ย A มันไม่เท่ากับ B เพราะฉะนั้นคู่อันดับ AB มันก็ไม่เท่ากับคู่อันดับ BA มันสลับที่กันไม่ได้ แต่ถ้า A เท่ากับ B เช่น A เป็น 2 B เป็น 2 เพราะฉะนั้นสลับที่ยังไงก็คือคู่อันดับ 2 2 กับคู่อันดับ 2 2 เหมือนกันใช่ไหมคะ 2 2 เท่ากับคู่อันดับ 2 2 แต่ถ้า A กับ B มันไม่เท่ากันเนี่ย มันไม่สามารถสลับที่กันได้ เช่น A คือ 1 B เท่ากับ 2 คู่อันดับ 1 2 ไม่เท่ากับคู่อันดับ 2 1 เห็นไหมคะ ตัวหน้า 1 กับ 2 แล้วก็ไม่เหมือนกันแหละ หลัง 2 1 ก็ไม่เหมือนกันแหละ ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง นี่สอนเสริมไปนิดหน่อยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกว่า ถ้าคู่อันดับ 2 คู่อันดับ 2x 3y เท่ากับคู่อันดับ 8 30 เขาอยากจะหา x อยากจะหา y ว่ามันคือเท่าไหร่ เดี๋ยวครูขอลบนะคะ จดเสร็จยัง ถ้ายังไม่เสร็จสต็อปไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูลบแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันไม่มีที่ว่าง เรามาดูกัน ตัวอย่างที่ 1 ขอซูมก่อนนะคะ ใครไม่ทันสต็อปแล้วก็จดนะคะลูก ตัวอย่างที่ 1 ถ้าคู่อันดับ 2x 3y เท่ากับคู่อันดับ 8 30 เมื่อกี้ที่เราเรียนมาแล้ว ถ้าคู่อันดับ 2 คู่อันดับเท่ากัน แปลว่า ตัวหน้าเท่ากับตัวหน้า 2x เท่ากับ 8 ตัวหลังเท่ากับตัวหลัง เห็นไหมเหมือนตัวอย่าง ตัวหลังก็คือ 3y เท่ากับ 30 ทีนี้เราจะย้ายข้างสมการที่เราเรียนมาบทที่ 1 ในเทอมที่ 2 สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ย้ายข้างหาค่าตัวแปร 2x ตัวเลขแปะตัวแปร แปลว่าตัวเลขมันคูณกับตัวแปร เพราะฉะนั้นครูจะย้ายข้าง 2 คูณ x ใช่ไหมคะ ย้ายข้ามฝั่งมาหาร จากคูณย้ายมาหาร เพราะฉะนั้นเหลือ x คนเดียวเท่ากับ 8 อยู่เฉยๆ คนไม่ได้ย้ายอยู่เฉยๆ แล้วสอน 2 ย้ายข้ามฝั่งมาหาร 8 หารด้วย 2 ได้เท่าไหร่คะ 2 1 2 2 4 8 4 ส่วน 1 ก็คือจำนวนเต็ม 4 อีกฝั่งหนึ่ง 3 แปะ y แปลว่า 3 คูณ y ย้ายข้ามฝั่ง ย้ายข้ามสะพานมา จากคูณย้ายมาหาร เพราะฉะนั้นจะได้ y เท่ากับ 30 ส่วนด้วย 3 y เท่ากับ 30 หารด้วย 3 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 10 ถูกไหมลูก ถูก เห็นไหม ได้แล้ว ต่อไปตัวอย่างที่ 2 อยู่ในรูปแผนภาพการจับคู่ของสมาชิกของกลุ่ม เขาบอกว่าอะไร จำนวนเวลาวงเล็บชั่วโมง กับระยะทางวงเล็บกิโล แปลว่า 1 ก็คือ 1 อะไร 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงวิ่งได้กี่กิโลคะ 3 กิโลรถยี่ห้ออะไรเนี่ย เลือเดินไป 1 ชั่วโมงวิ่งได้ 3 ต่อ 3 กิโล ไม่รู้ว่าวิ่งหรือว่าอะไร 1 ชั่วโมงต่อ 3 กิโล 2 ชั่วโมงเท่าไหร่ 6 กิโล 3 ชั่วโมงเท่าไหร่ 9 กิโล 10 ชั่วโมงเท่าไหร่ 30 กิโล มันอัตราส่วนเท่าไหร่มาดูกัน มันมีความสัมพันธ์กันยังไงมาดูกันต่อไป เขาบอกว่า จะเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเวลาที่เป็นชั่วโมงกับระยะทางที่เป็นกิโลเนี่ยสองอย่างเนี่ยสามารถแสดงการจับคู่ได้เป็น 1 คู่อันดับ 1 3 คู่อันดับ 2 6 คู่อันดับ 3 9 จนถึงคู่อันดับ 10 30 ตัวหน้าคืออะไร ตัวหน้าก็คือ เวลาเป็นชั่วโมง ตัวหลังคืออะไร ตัวหลังเป็นระยะทางก็คือกิโล ถ้าครูถามว่า5 5และอะไร 5และอะไร ไปคิดมา จึ๊ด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  ตามความสัมพันธ์เนี้ย 5และอะไร ถ้า 5 ชั่วโมง จะ แล่นได้ คุณไม่รู้เขา แล่นหรือวิ่งหรือเดินนะ กี่กิโล นะไปคิดมา เอาใหม่ 1 เป็นสมาชิกที่ 1 หรือสมาชิกตัวหน้า 3 เป็นสมาชิกที่ 2 หรือสมาชิกตัวหลัง หนูจะเรียกสมาชิกตัวที่ 1 ก็ได้ สมาชิกตัวหน้าก็ได้ สมาชิกตัวที่ 2 ก็ได้ หรือสมาชิกตัวหลังก็ได้ โดยที่คู่อันดับ 1 3 มีความหมายว่า 1 ชั่วโมงเป็นระยะทาง 3 กิโลเมตร 1 ชั่วโมงเป็นระยะทาง 3 กิโลเมตร เพราะฉะนั้น 5 ชั่วโมงเป็นระยะทาง เท่าไหร่ 15 กิโลเมตร ถูกไหมคะ ใครตอบถูกบ้าง ทีนี้หน้าต่อไปค่ะ หน้าต่อไปกราฟของคู่อันดับ เรามาเรียนเรื่องกราฟและ 1.2 เมื่อกี้ 1.1 1.1 คู่อันดับ 1.2 กราฟของคู่อันดับ มาดูเรื่องกราฟของคู่อันดับ กราฟของคู่อันดับ เขาบอกว่าในการใช้กราฟแสดงความสัมพันธ์ เราเขียนเส้นจำนวนในแนวนอนและแนวตั้งให้ตัดกัน เส้นแนวนอน อะไรคือเส้นแนวนอนนี่ไง เส้นแนวนอน และเส้นแนวตั้งให้ตัดกัน เห็นไหม อันนี้เรียกว่าจุดตัดกัน เดี๋ยวครูขอวาดใหม่นะ เส้นจำนวนตัดกันและ ตัดกันตรงนี้ เห็นไหมคะ ตัดกัน จุดที่แทนศูนย์ ตัดกันด้วยจุดที่แทนศูนย์ เป็นตำแหน่ง จุดที่แทนศูนย์ บนเส้นจำนวนแต่ละเส้น จุดที่เส้นจำนวนตัดกันเรียกว่าจุดกำเนิด ส่วนมากเขาจะใช้ O ใช้ศูนย์อะไรไป จุดกำเนิด จำนวนในแนวนอนเรียกว่าแกนนอน อันนี้คือแกนนอนนะคะ หรือ x x คือแกนนอน จำนวนในแกนตั้งหรือ y นี่เรียกว่าแกนตั้ง y เรียกว่าแกนตั้ง ทีนี้เรามาดูคำว่าจตุภาค จตุภาคเนี่ยหมายความว่าอะไร เนี่ยจตุภาคต่างๆเนี่ย 1 2 3 4เนี่ยมันคืออะไร จตุภาคก็คือพื้นที่ในระนาบที่แบ่งแกน x และแกน y ออกเป็น 4 ส่วน แบ่งแกน x 1 ส่วนเดี๋ยวขอเปลี่ยนสี นี่ส่วน 1 1 ส่วนจตุภาคที่ 1 จตุภาคที่ 2 จตุภาคที่ 3 และจตุภาคที่ 4 หมดแล้ว ไม่มี 5 6 7 นะ มีแค่ 4 จตุภาค นักเรียนจะเรียนไปถึงม.ปลายคำว่าจตุภาคมันจะติดหัวพวกเธอจนถึงม.ปลาย ทีนี้จตุภาคแต่ละจตุภาคมีความหมายว่ายังไง เดี๋ยว ที่อธิบายไปเมื่อกี้ แต่มันจะมีลึกกว่านั้น มี บวกบวกคืออะไร ลบบวก ลบลบบวกลบคืออะไร เดี๋ยวเราค่อยเรียนกัน อันนี้ เข้าใจคร่าวๆคำว่าจตุภาค จตุภาคมีเท่าไหร่คะ 4 จตุภาค จตุภาคที่ 1 2 3 4 ทีนี้เขามาดูกัน คู่อันดับแต่ละคู่อันดับแทนได้ด้วยจุดบนระนาบ คู่อันดับแต่ละคู่อันดับแทนด้วยจุดบนระนาบ เรียกจุดนี้ว่ากราฟของคู่อันดับ เช่นกราฟของ คู่อันดับ 2 4 2 4 จำได้ไหมคะ คู่อันดับ x y x คือใคร ตัวหน้า x ตรงนี้คือตัวหน้า ตัวหน้าคือเลขอะไรลูก ดูนะ ตัวหน้าคือเลขอะไร เลข 2 เพราะฉะนั้นแกน x เนี่ยหาเลข 2 เลข 2 ตรงแกน x ตรงไหน ตรงนี้ เจอไหมคะ เลข 2 ตรงแกน x ต่อไป y คือแทนสมาชิกตัวหลัง y อยู่ตรงนี้ แกนนอน y เลื่อนตาลงมาขึ้นลงว่าเลข 4 อยู่ตรงไหน เจอไหมคะ เลข 4 อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น 2 ทำยังไงให้ไปหา 4 2 เนี่ย อันนี้คือ 2 หมดเลยนะ ต่อไป 4 นี่คือ 4 เจอจุดตัดกันไหมคะ เห็นไหมมันตัดกันตรงไหน มันตัดกันตรงนี้ เรียกตรงนี้ว่าพิกัด 2 4 หรือคู่อันดับ 2 4 ก็ได้ ทีนี้มันอยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่ จตุภาค 1 2 3 4 เพราะฉะนั้นมันอยู่ในจตุภาคที่ 1 เห็นไหมบนระนาบ หนูต้องดูว่าพิกัดของตัวเองที่เราทำได้มันอยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่ มันอยู่ในจตุภาคที่ 1 ใช่ไหมคะ หนูก็ตอบจตุภาคที่ 1 ถ้ามันเป็นข้อคำถาม หน้าต่อไป เขาบอกว่าอะไรอีก โดยทั่วไปเราเขียนคู่อันดับ ใดๆในรูปคู่อันดับ x y x ก็อยู่บนแกน x y ก็อยู่บนแกน y x หน้า y หลัง พูดนี้ก็ได้ เขาบอกว่าจะกล่าวว่าจุด P มีพิกัดเป็นคู่อันดับ x y โดยที่ x เป็นพิกัด ตัวที่ 1 y เป็นพิกัดที่ 2 เราจะเขียน พิกัดจุด P ด้วย P แล้วก็แปะด้วยคู่อันดับ x y เช่น อยากหาพิกัดเป็น คู่อันดับ2ลบ3คู่อันดับ2ลบ3ครูถามว่าอยู่ในจตุภาคอะไร นักเรียนลองคิดก่อน จตุภาคเท่าไหร่ คิดในใจก่อน ตอบในใจ เดี๋ยวเราจะมาดูค่อยๆมาดูเฉลยกัน ตัวอย่างที่ 3 จงเขียนกราฟของคู่อันดับต่อไปนี้บนระนาบ คู่อันดับมีกี่คู่อันดับเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 คู่อันดับบนระนาบ ทีนี้เราค่อยๆมาคิดกันขอ ซูม คู่อันดับ 0 0 แปลว่า x เป็น 0 y เป็น 0 ตรงไหนคะ x เป็น 0 ตรงนี้ y เป็น 0 ตรงนี้ แปลว่าคู่อันดับ 0 0 อยู่ตรงนี้ ต่อไป คู่อันดับลบ3 0 แปลว่าใครเป็นลบ3 ใครขึ้นคนแรก x เป็นลบ3 x เป็นลบ3 เจอไหมลบ3 อยู่ฝั่งซ้ายมือลบ3 y เป็น 0 อยู่ที่เดิม มาหากันลบ3 0 อยู่ที่เดิม ต่อไปพิกัด 3 6 คู่อันดับ 3 6 x เป็น 3 เจอไหมคะ x เป็น 3 y เป็น 6 y เป็น 6 y อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ y เป็น 6 มันมาเจอกันที่ไหน เจอกันที่ไหน เจอกันที่ไหน 3 อยู่นี่ 6 อยู่นี่ เจอกันลูกเบี้ยว เจอกันตรงนี้ มันจะมาเจอกันตรงนี้ เรียกว่าพิกัด 3 6 คู่อันดับ 3 6 พิกัด 3 6 ลบออกเห็นไหม ถ้าหนูยังไม่แม่น หนูขีดเลย 3 3 นี่ 6 ตัดกันตรงไหน ตัดกันตรงนี้ ก็ได้แล้วพิกัดร่วม 3 6 ต่อไป x 1.5 y ลบ4 x 1.5 1 กับอีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ 1.5 ก็คือ 1 ครึ่ง เจอไหมลูก 1.5 ตรงนี้ 1 กับอีกครึ่งหนึ่งเจอไหมคะ 1 กว่าๆลบ4ลบ4อยู่ด้านบนด้านล่างแกน y ด้านล่างลบ4ตรงนี้ มาเจอกันตรงไหน เจอกันตรงนี้ 1.5 ลบ4ถ้าแม่นแล้วก็ไม่ต้องลากเส้น ต่อไปลบ5เศษ1ส่วน2ลบ5กับอีกครึ่งหนึ่งของมันใช่ไหมคะลบ5เศษ1ส่วน2ก็คือ x x อยู่ฝั่งไหนลบ5อยู่ฝั่งซ้าย กับอีกครึ่งหนึ่งนี่ตรงนี้ลบ5เศษ1ส่วน2กับลบ2ลบ2อยู่บนล่างแกน y ถ้าติดลบมันจะถีบลงมาข้างล่างอยู่ข้างล่างลบ2ลบ2ตรงนี้เจอกันตรงนี้ เจอกันตรงนี้ ก็เป็นลบ5เศษ1ส่วน2กับลบ2ต่อไป x เป็น0นะแปะ x ไว้เป็น0อ่ะ0สีชมพูอ่ะ0 x เป็น0 y เป็นลบ7ลบ7ของ y อยู่ข้างล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะได้0กับลบ7ต่อไปลบ7 7 x เป็นลบ7 y เป็น7 x เป็นลบอยู่ฝั่งซ้าย y เป็น7 7อยู่บน เจอกันตรงนี้ นะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นจะได้แล้วว่าลบ7 7ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าใครอยู่จตุภาคที่เท่าไหร่บ้าง จตุภาคที่1มีใคร จตุภาคที่1มีคู่อันดับ3 6จตุภาคที่1จตุภาคที่2มีใครบ้างลบ7 7จตุภาคที่3มีใครลบ5เศษ1ส่วน2ลบ2คู่อันดับลบ5เศษ1ส่วน2ลบ2ต่อไป คู่อันดับที่4ไม่ใช่ขออภัยค่ะจตุภาคที่4มี 1.5 คู่อันดับ 1.54 ส่วนที่มันไม่ได้อยู่ในจตุภาคอยู่ในเส้นอยู่ในแกน คำว่าอยู่ในแกนก็คือว่ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ถ้าคู่อันดับ ดูแป๊บนึงนะคะตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงนี้นะลบ3 0แปลว่ามีใครคนหนึ่งเป็น0แปลว่าถ้า x เป็น0มันจะไม่อยู่บนแกน x ถ้า y เป็น0มันจะไม่อยู่บนแกน y คู่อันดับลบ3 0แปลว่ามันจะอยู่แค่บนแกน x เพราะว่า0แกน y เป็น0เราจะไม่เอา จะเห็นได้ว่าอยู่บนแกน x จริงไหมคะจริงเห็นไหมตรงนี้ อยู่บนแกน x อะไรอีกคู่อันดับ0ลบ7คู่อันดับ0ลบ7แปลว่า x เป็น0มันจะไม่อยู่บนแกน x แต่มันจะอยู่กับใครอยู่บนแกน y เห็นไหมคะตรงนี้ อยู่บนแกน y โอเคค่ะประมาณนี้ ดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปจะเป็นแบบฝึกหัดเดี๋ยวไปดูใน EP ต่อไปนะคะว่าเราจะเรียนแบบฝึกหัด กันอย่าง